ค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดติดตามกันไว้นะคะ คอมเมนต์มาทักทายคุยกันได้ รับชมจากที่ไหนกันบ้างคะ หรือว่าหารถรุ่นไหนกันอยู่คะทุกท่านลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ในวันนี้นะคะรถสวยๆวิ้งวิ้งแบบนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะคะ รถ TOYOTA VIOS ค่ะ TOYOTA VIOS ปี ศูนย์หก เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะทุกท่าน สภาพสวยพร้อมใช้งานได้เลย แอร์เย็น ภาษีพรบปี หกเก้า เล่มเอกสารมีให้ครบ ชุดโอนก็มีพร้อมค่ะตามรูปเลยนะคะ ภายในยังสวยกว้างๆค่ะ เบาะสภาพดีไม่มีรอยขาดนะคะ แต่รายงานก็ต้องมีบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆค่ะทุกท่าน สีภายนอกก็ยังดูสวยค่ะ คานหน้า ตะเข็บซ้ายขวา ฝากระโปรงนะคะทุกท่านตามรูปเลยค่ะ หกหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเงินสด รถอยู่ใกล้กับอบต.ปากการ อำเภอเมืองอยุธยา จังหวัดอยุธยานะคะ ท่านใดถูกใจคันนี้ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าเพื่อเดินทางไปดูรถไปรับรถนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมค่ะ ต้องโทรติดต่อกันโดยตรงนะคะ เพราะแอดไม่ใช่ผู้ขายนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ